นิยายเรื่อง หวนรักในรอยแค้น ประพันธ์โดยเขียนไขรัก พากย์เสียงโดย พิรุมรตี หากชื่นชอบนิยายเสียงช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่นะคะ และท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของ Ebook และหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ เมมมาร์เก็ต ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน เอ็ม อี บี ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะตอนที่ สิบสอง การกลับมาของคนที่หายไป หลายวันต่อมา ณ ร้านกาแฟในโรงพยาบาล เป็นยังไงบ้างล่ะเรา ใกล้คลอดแล้วไม่ใช่หรอ ละอองดาวยิ้มให้กับผู้เป็นอา ก่อนจะเอาถุงอาหารเพื่อสุขภาพวางลงตรงหน้า ใช่ค่ะอาหมอ เดือนหน้าดาวก็จะได้เห็นหน้าลูกแล้ว หญิงสาวตรงหน้า พูดด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม ยามรูปหน้าท้องนูนของตัวเองไปมา ด้วยสีหน้าที่แจ่มใส ทำให้ธันวาพอจะคลายกังวลได้บ้าง เขาพยายามจะเอาเธอไปอยู่ด้วย แต่ทว่าทางภรรยาของเขานั้นไม่ยินยอม ซึ่งละอองดาวก็พอจะรู้นิสัยผู้เป็นอาสาวอยู่บ้าง เธอไม่อยากให้อาหมอจะต้องมีปัญหา หญิงสาวจึงเลือกที่จะอยู่ด้วยตัวเอง แม้จะลำบากในตอนแรกอยู่บ้าง แต่เธอก็มีปรางทิพย์อยู่เป็นเพื่อนเสมอ อาขอโทษนะ ที่ช่วยดาวไม่ได้มากนัก ละอองดาวยิ้มก่อนจะยื่นถุงอาหารส่งให้ แค่นี้อาก็ช่วยดาวมาเยอะมากแล้วค่ะ อย่าคิดมากเลยนะคะ ดาวก็นี่ อาหารที่ปรางกับดาวช่วยกันทำ ฝากเอาให้อาหญิงกินด้วยนะคะ ดาวรู้ว่าอาหญิงชอบกินอาหารแบบนี้ ธันวาไม่เคยคิดเลยว่า หญิงสาวที่มีอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี จะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มาขนาดนี้ แม้ว่าตัวเองจะพบเจอความยากลำบากมาขนาดไหน ก็ยังนึกถึงผู้อื่นอยู่เสมอ เขาละภูมิใจแทนพี่ชายจริงๆ ที่มีลูกสาวเป็นคนดีได้ขนาดนี้ รอเดี๋ยวนะ อามีของขวัญจะให้ ร่างสูงของชายอายุสี่สิบกว่าล้วงเอามือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ แล้วก็หยิบซองซองหนึ่งส่งมาให้ นี่ ของขวัญผูกข้อมือหลานปู่นะ แม้จะไม่เยอะมาก แต่อาก็อยากจะให้ ละอองดาวถึงกับน้ำตาซึม ก่อนจะยกมือไหว้ด้วยความขอบคุณ ญาติที่เหลืออยู่ ก็มีแต่คนอาคนนี้ ที่คอยช่วยเหลือเธอในทุกๆด้าน และหลังจากที่ร่างอวบของหญิงสาวลุกเดินออกไปจากร้านได้สักพัก เขาจึงลุกขึ้น เตรียมจะเดินออกไปจากร้านเช่นกัน แต่ทว่า จู่ๆร่างที่ดูคุ้นตาก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า ทำเอาเขาถึงกับตกตะลึงด้วยความคาดไม่ถึง พี่อัง หญิงวัยกลางคนยืนส่งยิ้มให้เขาอย่างอบอุ่น แต่แล้วรอยยิ้มนั้นก็เริ่มจะเหือดหายไป เมื่อเจอแววตาคู่นั้นที่มองมาด้วยความเมินเฉย ราวกับเป็นคนไม่รู้จักกันยังไงอย่างนั้น ธันวา ร่างสูงที่ตั้งใจจะเดินเลยผ่านไป ถึงกับต้องหยุดชะงักอีกครั้ง พี่ขอคุยอะไรด้วยหน่อยจะได้ไหม น้ำเสียงว้าวอนและปนขอร้องนั้น ทำเอาเขาแทบจะระงับอารมณ์ไว้ไม่อยู่ พี่ยังต้องการอะไรล่ะครับ ชีวิตพี่ชายผมทั้งคนกับหลานของผมมันยังไม่พอหรือไง อังคณาถึงกับต้องเม้มริมฝีปากไว้แน่น การที่เธอกลับมาคราวนี้ก็เพื่อจะกลับมาชดเชยสิ่งที่ได้ทำผิดพลาดไปในอดีต แต่เหมือนทุกอย่างก็ดูจะสายเกินไปเสียแล้ว เมื่อเพื่อนสนิทกับเธอที่สุด บอกว่าอดีตสามีของเธอได้สิ้นอายุขัยไปเสียแล้ว ด้วยโรคมะเร็งร้าย ในขณะที่ลูกสาวก็ย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่น และนั่นมันทำให้เธอต้องหันมาที่น้องชายของผู้เป็นอดีตสามี ผู้ที่เอ็นดูยายหนูของเธอมากที่สุด และดูน่าจะรู้เรื่องราวดีที่สุดเช่นกัน พี่ขอโทษนะธันวา พี่ยอมรับว่าตอนนั้นพี่ทำผิดไปจริงๆ พี่ไม่มีทางเลือก ถึงได้เลือกที่จะเดินจากไป โดยไม่คิดจะสนใจใยดีเลยสักนิดสินะครับ ว่าพวกเขาอะจะอยู่ยังไง จะเป็นหรือตายสินะครับ น้ำเสียงเย้ยหยันคนตรงหน้า ทำเอาอังคณาถึงกับพูดไม่ออก หญิงวัยกลางคน ได้แต่เอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋าถือราคาแพง หยิบยื่นให้กับคนตรงหน้า พี่ขอร้องเถอะนะ ถ้าธันวา มีข่าวคราวของยายหนู ก็ช่วยส่งให้พี่ทีนะ พี่อยากเจอลูกจริงๆ จะให้พี่กราบยังไงก็ได้ ร่างของหญิงวัยกลางคน เตรียมจะก้มลงกราบที่เท้าของเขา ทำให้ร่างสูง รีบเข้าไปคว้าดึงข้อศอกคนตรงหน้าเอาไว้ได้ทัน พอเถอะครับพี่ ผมจะช่วยแค่ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย แต่ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าดาวเขาจะยอมมาเจอพี่อีกหรือเปล่า เพราะความใจอ่อนแท้ๆทำให้ธันวาจำต้องจดที่อยู่ของหลาน ส่งให้กับคนตรงหน้า อย่างน้อยผู้หญิงคนนี้ก็ยังเป็นแม่ของหลานของเขานั่นเอง จนกระทั่งตกตอนเย็น ดาว ไหวไหมเนี่ยแก ปรางทิพย์รีบถลาเข้ามาพยุงเพื่อนเอาไว้ เมื่อเห็นร่างอวบ ตั้งท่าจะเซล้มลงกับพื้น วันนี้พวกเธอออกมาขายอาหารที่ตลาดตอนเช้า และพอสายๆหน่อย อากาศก็ดูร้อนอบอ้าวมากขึ้น ทำเอาคนที่อุ้มท้อง ถึงกับหน้าซีด ทำท่าจะเป็นลมก็หลายรอบ บอกให้กลับไปพักที่บ้านก่อน ก็ไม่ยอม ปรางทิพย์จึงรีบพาเพื่อนไปนั่งพักที่ร้านกาแฟในตลาดที่มีแอร์ แกนั่งรอฉันตรงนี้ก่อน เดี๋ยวฉันเก็บของเสร็จ แล้วจะวนรถมารับ ละอองดาวที่นั่งสูดยาดม ได้แต่พยักหน้าน้อยๆ ก่อนจะรีบจิบน้ำผลไม้หวานๆ ที่พนักงานร้านกาแฟยกมาให้ ด้วยความกระหาย จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักพักใหญ่ๆ ปรางทิพย์ก็วนรถมารับเธอที่หน้าร้านข้างตลาด ไงแก โอเคขึ้นบ้างไหม ปรางทิพย์เอ่ยถาม เมื่อนั่งอยู่ด้วยกันสองคนในรถ โอเคแล้ว ขอบใจมากๆนะแก หญิงสาวที่ดูทะมัดทะแมง ราวกับสาวห้าว ยกมือขึ้นลูบท้องหนูนั้นด้วยความเอ็นดู แกร่งมากเลยลูกเอ้ย แกก็เหมือนกัน แทนที่จะอยู่บ้านเฉยๆ จะตามมาทำไมก็ไม่รู้ ปรางทิพย์อดจะบ่นคนท้องไม่ได้ ให้อยู่บ้านเฉยๆก็ไม่เอา จะตามมาช่วยที่ตลาดให้ได้ ก็มันเหงาอ่ะ อีกอย่างมันก็เบื่อป่ะ ให้อยู่บ้านเฉยๆ เดี๋ยวกับได้เป็นง่อยกันพอดี สีหน้าเงางอนของผู้เป็นเพื่อน ทำให้เธออดจะหัวเราะออกมาไม่ได้ แต่ทันทีที่พวกเธอกำลังจะขนของลงจากรถ เพื่อจะเอาเข้าไปเก็บในบ้าน จู่ๆ เสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมา ดาว ละอองดาวถึงกับชะงัก เมื่อได้ยินเสียงที่เคยคุ้น ที่เธอเฝ้านึกถึงมาโดยตลอด และทันทีที่หันไปเจอใบหน้า ที่ยังดูสาวยังสวยนั้น ใบหน้าที่มีแต่ความอิ่มเอิบ ดูไม่มีความทุกข์ใดๆทั้งสิ้น ทำให้เธอได้แต่หันหน้าหนีไปอีกทาง เพื่อซ่อนน้ำตาที่กำลังไหลรินเอาไว้ ในขณะที่ปรางทิพย์เอง ได้แต่ยืนงง มองคนนั้นทีมองคนนี้ที อย่างไม่ค่อยเข้าใจนะ คุณเป็นใครคะ เธอตัดสินใจถามออกไป ทางทางที่ในใจค่อนข้างแน่ใจว่า ผู้หญิงตรงหน้าจะต้องมีความสัมพันธ์กับเพื่อนของเธอเป็นแน่ ไม่อย่างนั้นเพื่อนเธอคงไม่มีอาการแบบนี้หรอก ป้าเป็นแม่ของดาวจ้ะ คำตอบนั้นทำเอาเธอถึงกับอึ้งไป เพราะเธอรู้มาว่าละอองดาวนั้นถูกผู้เป็นแม่ทอดทิ้งตั้งแต่อายุแค่เพียงสิบขวบเท่านั้น ส่วนรายละเอียดส่วนลึกละอองดาวไม่ได้เล่าให้เธอฟังทั้งหมด แต่ดูจากท่าทีคนทั้งคู่แล้ว เธอคิดว่าน่าจะหนักหนาสาหัสเอาการเลยทีเดียว งั้นเข้าไปคุยในบ้านดีกว่านะคะ ดาวมานี่ ปรางทิพย์ลากร่างอวบของเพื่อนเพื่อจะพาเข้าไปในบ้าน มีอะไรก็คุยให้เข้าใจนะคะ เดี๋ยวปรางขอตัวเอาของไปเก็บหลังบ้านก่อน ละอองดาวตั้งท่าจะลุกไปช่วยเพื่อน แต่เมื่อเจอสายตาดุๆนั้นทำเอาเธอจำต้องทรุดตัวลงนั่งที่เดิม อย่างช่วยไม่ได้ อังคณารอมองบุตรสาวด้วยความคิดถึง เพราะเธอแท้ๆลูกของเธอถึงต้องมามีสภาพแบบนี้ คุณมีอะไรจะพูดก็พูดมาเถอะค่ะ ดาวเหนื่อย สรรพนามที่หญิงสาวแทนตัวเองทำเอาอังคณาถึงกับอึ้งไป แต่ทว่าเธอกลับไม่โกรธ มันก็สมควรแล้วแหละ แต่มีหรือที่คนอย่างเธอจะยอมแพ้อะไรง่ายๆ ดาวที่แม่มาหาหนู เพราะว่าแม่คิดถึงหนูมากๆเลยนะลูก อ๋อ แปลว่าเมื่อก่อนนี้คุณไม่เคยคิดถึงหนูเลยสินะคะ หญิงวัยกลางคนถึงกับอึ้งไปเมื่อได้ยินแบบนั้น คิดถึงสิลูก แม่คิดถึงหนูทุกลมหายใจของแม่เลย ที่แม่ต้องไป เพราะมันจำเป็นจริงๆ เพราะว่าถ้าแม่อยู่ แม่ก็จะมีแต่เป็นภาระเพิ่มให้กับดาวและพ่อ หรอคะ คุณกลัวว่าคุณจะเป็นภาระมากกว่าละสิ คุณเคยรู้อะไรบ้างไหม พ่อกับหนูอยู่กันแบบไหน พวกเราลำบากกันแค่ไหน แต่พวกเราสองคนพ่อลูกก็สู้ แล้วคุณล่ะ คุณหนีไปอยู่สุขสบายคนเดียว เคยหันมาดูดำดูดีพวกเราสักครั้ง ก็ยังไม่มีเลยด้วยซ้ำ หนูเหนื่อย หนูอยากกอดแม่ แต่แม่ก็ไม่อยู่ให้หนูกอดเลยด้วยซ้ำ หนูร้องไห้ คิดถึงคุณทุกคืน คุณเคยรู้อะไรบ้างไหม ทำไมคุณถึงได้ใจร้าย ทิ้งพวกเราสองพ่อลูกได้ลงคอ รู้บ้างไหม ว่าหนูคิดถึงแม่มากแค่ไหน ละอองดาวถึงกับปล่อยน้ำตาไหลพราก ในขณะที่อังคณา รีบถลาเข้าไปกอดลูกสาวเอาไว้ ด้วยความคิดถึงและสงสารอย่างสุดหัวใจ แม่ขอโทษ แม่ขอโทษนะดาว แม่ขอโทษนะลูก สองแม่ลูกต่างกอดกันร้องไห้อยู่ในห้องรับแขก เสียงร้องไห้ของคนทั้งคู่ บีบหัวใจปรางทิพย์ที่อยู่ในครัว และได้ยินทุกอย่าง ถึงกับต้องอุดปากกลั้นเสียงร้องเอาไว้อย่างสุดจะกลั้น แม้ลูกจะยังไม่ให้อภัยเธอทั้งหมด แต่หลังจากนั้น อังคณาก็ยังคงเที่ยวไปเที่ยวมา ระหว่างโรงแรมในเมืองกับบ้านชานเมืองของพวกเธออยู่เสมอ ของกินมากมายที่กองอยู่ในห้องรับแขกทำเอาปรางทิพย์พยายามสรรหาเมนู เพื่อที่ไม่ให้มันเน่าเสียได้ง่าย ไหนจะผักเอ่ย ผลไม้เอ่ย ตู้แช่แข็งก็เต็มไปด้วยของสด ไหนจะตู้เย็นอีกสองตู้ รวมถึงข้าวของเครื่องใช้อีกมากมายนับไม่ถ้วน พอเถอะค่ะคุณป้า แค่นี้พวกเราก็กินไม่หมดเป็นเดือนแล้วนะคะ ปรางทิพย์ถึงกับร้องโอดครวญ ในขณะที่เพื่อนของเธอไม่พูดอะไรสักคำ บอกแต่ว่าอยากซื้ออะไรก็ซื้อไป เธอไม่ได้ห้าม แต่ถ้าจะมาขออยู่ด้วยนั้น เธอไม่มีวันยอมอย่างแน่นอน ป้าขอบคุณหนูมากเลยนะลูก ที่คอยดูแลดาวเขามาตลอด ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้า ว่าแต่พรุ่งนี้คุณป้าว่างไหมคะ พอดีปรางจะต้องออกบูธที่เมืองทอง ปรางอยากจะให้คุณป้ามาอยู่เป็นเพื่อนดาวเขาที่บ้านหน่อย จะได้ไหมคะ อังคณาได้ยินแบบนั้น ก็ยิ้มแก้มแทบปริก่อนจะตอบรับ ทำไมเธอถึงจะไม่ดีใจล่ะ เธออยากจะอยู่ดูแลลูกและหลานในท้องจะตายอยู่แล้ว นี่เธอยังแอบไปซื้อของให้หลานมาตั้งมากมาย แต่ก็ยังไม่เอามา เพราะว่าลูกสาวจะไม่ชอบ ได้สิจ๊ะ ปรางไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะมาแต่เช้าเลยนะลูก สองสาวต่างวัย ต่างยิ้มให้กันอย่างชอบใจ